ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้มาสายหน่อยนะครับวันนี้ตื่นสายนะครับเมื่อคืนนี้ก็บิทคอยน์นะรูดลงแบบค่อนข้างรุนแรงเลยนะครับเพื่อน แล้วก็ ปิดตอนเช้านี้ถือว่าดึงคืนกลับมาค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะเพื่อนๆก็ตัว เดี๋ยวนะเปิดกราฟ อินดี้เยอะๆหน่อย บิทคอยน์นะครับในภาพของ time frame month นะเมื่อวานนี้นะครับก็มีการจิ้มนะครับ EMA 9 เรียบร้อยนะครับเพื่อน นี่นะ เรา ดูภาพมันปิดไปเนาะก็เฮ้ยมันก็สวยนะเพื่อนๆในมุมผมนะก็ตรงเนี้ยแทงไส้ลงมาที่ EMA 9 เรียบร้อยนะครับก็ดูจากลูปเก่านะครับก็ออกแนวว่า มันอาจจะลงมาอีกสักหนึ่งดอกไหมนะอันนี้ก็คือเริ่มเดือนใหม่เนาะแท่งใหม่ของเดือนใหม่เนี่ยก็ ถ้าคิดแบบเดิมๆเนาะก็ตรงเนี้ยอีกเดือน2เดือนนะครับเป็นจังหวะให้ซื้อนะครับแต่ทีนี้ มีความเสี่ยวเล็กๆนะว่ามันจะ ตรงนี้อยู่ไหมนะหรือจะรูดลงมาแถว 65,000 ก่อนนะครับอันนี้ก็ไม่รู้เลยนะครับแต่สัญญาณเตือนอันนึงนะครับที่น่ากลัวแล้วกันเนาะคือถ้ามันหลุด 75,000 นะผมให้ประมาณ 75,000 เนี่ย ผมว่าไม่ค่อยจะดีนะครับตรงนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆจะรับของนะครับผมแนะนำว่าก็มารับแถว 70,000 แถวๆตรงนี้นะ 70,000 ปลายๆเนี่ยก็น่าจะโอเคนะครับหรือมารับตรงพาราโบลิกซานะ ก็น่าสนใจนะครับเพื่อนในลูปที่แล้วนะครับเพื่อนนี่นะ มันมาจิ้มตรงแถวซาพอดีนะครับนี่นะ ตรง 28,000 โดยประมาณเนาะนี่ซาเม็ดก่อนนะครับ มันจิ้มจึ๊กนะครับแล้วมันก็อยู่แถวนี้แหละนะวนเวียนเด้งดึงเด้งดึงนะ 40,000 ลงมา 29,000 อะไรแถวๆนี้นะครับเราก็ใช้แนวคิดเดิมๆเนาะมาดักแถวๆโลของแท่งก่อนหน้านะผมว่าก็ ไม่น่าเกลียดนะครับเพื่อนทีนี้นะซื้อเลยได้ไหมก็ซื้อเลยก็ได้นะครับหรือจะซื้อราคาพรีเมียมหน่อยนะ 79,000 78,000 อะไรแถวนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะครับเพื่อนมุมมองผมนะจะประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะตรงนี้นะมันจะมี 77,000 นะครับที่ ยังลงมาไม่ถึงนะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับตรงนี้นะ 77,786 นะ ผมว่ารับ 7777 นะ75 ตัวนะก็สวยนะครับเพื่อนอ่ะเดี๋ยวไปดู ภาพวีคเนาะภาพวีคนี้ก็แทงไส้นะครับเพื่อน ตรงนี้นะผมตีกลมๆนะว่าคล้ายๆตรงนี้แล้วแหละนะครับก็เนี่ยเด้งดึงเด้งดึงนะขอเด้งดึงอยู่แถวนี้แหละนะครับ อย่า ทางที่ดีนะครับ อย่าให้มัน ยังไงเดี๋ยว EMA 2เส้นมัน cross แล้วกันเนาะ ขอแบบดึงคืนเด้งดึงเด้งดึงมาแถวแถว90,000หรือแสนประมาณนี้ก็น่าจะดีนะครับ แต่ตรงนี้นะก็ลุ้นๆนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็พอมองในชุดคลื่นเนี่ยมันก็มีความเสียวเล็กๆนะว่า เฮ้ยหรือมันจบ5คลื่นแล้ววะ1 2เนี่ยนะ3 4เฮ้ยตรงนี้คลื่น5หรอวะ หรือนะครับ ตรงนี้จริงๆเป็น A B C ตรงนี้เป็น X A ตรงนี้อยู่ในชุด B แล้วก็เดี๋ยวมี C ประมาณนี้นะก็มโนนะ อันนี้ก็มโนว่าเอ้ยมีโอกาสนะที่จะเด้งขึ้นไป ได้อีกสักหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับก็นี่แท่งเนี่ยหน้าตาคล้ายกันมากนะ ในชุดตรงนี้นะครับ ก็ ทางที่ดีเนาะก็ดักรอนี่แหละนะครับเพื่อนนี่นะ รอแท่งนี้ปิดแท่งก่อนนะครับ แล้วก็ตรง low ตรงนี้ก็คิดว่าถ้าจบ loop ตรงนี้ชุดนี้เป็น A A แบบจบๆไปนะ correction ดีกว่านะ หรือเป็น A B C หรอไม่รู้เหมือนกันเนาะตัวนี้นะเนี่ย A B C อย่างนี้ไหม นะแล้วก็ ออกแนวอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็มารับแถวๆตรง low ก่อนหน้านี่แหละ ประมาณนี้เนาะ ชุดตรงนี้นะก็ลุ้นๆนะครับเพื่อน แต่ทีนี้นะมันก็จะไม่เหมือนรอบที่แล้วเนาะรอบที่แล้วเนี่ยเพื่อนๆดูนะ ตัวคลื่นนะ มัน นี่นะดู RSI นะครับ มันพุ่งขึ้นนะครับนี่มันก็คือเหมือน loop ตรงนี้เนาะตรงนี้ย่อลงเด้งขึ้น ย่อลงนะครับ ตรงนี้ย่อลงเด้งขึ้นตรงนี้ ขยักตรงนี้นะมันมีอีกหนึ่งเด้งปึ้งนะครับ ตรงนี้มันก็ดูแล้วแบบ หรือมันเป็นขยักท่อนนี้วะ นะก็เหลืออีกหนึ่ง loop ไหมนะครับ ที่มันจะขึ้นได้นะครับ ตรงนี้นะก็ลุ้นๆกันเนาะว่าชุดตรงนี้นะครับเนี่ยรอแบบเด้งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้นะผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็รับของแถวโซนตรงนี้ ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากนะครับ ถ้าราคาลงมาต่ำกว่า 80,000นะครับ ก็น่าโจอยู่นะครับเพื่อน ออกแนวจะประมาณนี้เนาะ ก็มองได้หลายรูปแบบนะ <laughs> เสียวเสียวเหลือเกินนะ แต่มันทุบลงมาแรงนะ ตรงนี้นะครับก็ถ้ามองใน week นะครับ ก็จะมี แนว super trend นะอยู่ที่ 73,600 นะครับ รอบที่แล้วนะ ถ้า loop ที่แล้วเนี่ย 73,600 เอ้ยไม่ใช่ 73,600 รอบที่แล้ว super trend เนี่ยมัน break trend ด้านล่างเลยนะ คือเรียกว่าทุบจนไส้แตกนะครับ ตรงนี้เนี่ย ถ้ามองแบบเหมือนขึ้นมาทั้ง loop นะ ลองตีเป็น retracement ของชุดนี้ดูนิดนึงนะครับ เมาส์วันนี้กระเด้งนะ อ่ะลงมาแค่ 0.5 นะครับไม่ถึง 0.618 นะครับเพื่อน นี่นะตรงนี้เนาะเนี่ย spike ย่อยๆนะลงมาไม่ถึง 0.6 นะครับเดี๋ยวเรามาดูรอบนี้กันบ้างนะ แต่รอบนี้นี่คือมันขึ้นมาซะเยอะนะครับ เรามาตีแค่ loop ท่อนตรงนี้แล้วกันเนาะ โอ้โห ฐานที่ 48,000 นะครับ ตรงนี้นะก็ย่อมา 0.5 อยู่นะครับตรงนี้นะ ก็อาจจะลงต่อหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็เอาเป็นว่าถ้าหลุด super trend ตรงนี้นะผมว่าก็อาจจะต้อง exit ออกมาแล้วแหละนะมันดูไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวรอมันตั้งลำดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าอีกทีก็ได้นะครับตรงนี้นะก็เสียวๆนะครับ ตรงนี้เนี่ย Sto มันจิ้มต่ำนะครับเพื่อนดูนะครับแต่ตรงนี้เนี่ย Sto มันยังบินอยู่เลยนะครับก็มีโอกาสที่มันจะเคลียร์ล่าง ได้อีกสัก1 week นะครับปื๊ดลงมานี่ อาจจะได้เห็น 60,000 ก็ได้นะไม่แน่นะเพื่อนก็เสียวๆนะเสียวๆลุ้นๆนะครับช่วงนี้นะก็ผมว่า แถวอย่าหลุด 70,000 แล้วกันนะ70,000 เนี่ยผมคง cut ทั้งหมดทิ้งนะครับก็คง exit ทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้นะก็คือแค่โจเบาๆนะโจนิดๆหน่อยๆมานะครับเพื่อน จะประมาณนี้เนาะนี่ตรงนี้ cross แล้วนะครับ ภาพ week MACD cross แล้วนะก็เสียวๆนะครับ ร้อนๆหนาวๆนะครับในช่วงตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูใน day กันนะครับ ใน day นะครับตรงนี้นะ Sto cross แล้วนะครับแต่ว่าบางที cross แล้วเนี่ยมันจะมียึกยักยึกยักนะเราก็ cross แล้วก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับก็ซื้อได้นะครับเพื่อน ออกแนวว่า ตรงนี้นะ ถ้ามองเป็นชุดคลื่นมาเนี่ย มันก็สวยแล้วนะผมว่ามันก็ลงมาแบบ เนี่ยแทงไส้เรียบร้อยนะครับ เนี่ย A B C ประมาณนี้เนาะนี่ตรงนี้แท่ง day แท่งเนี้ย แท่งเมื่อวานนะ ที่ปิดไปเมื่อเช้าเนี่ยแทงไส้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ Sto cross แล้วนะครับ RSI อยู่ในโซนต่ำแล้วนะครับก็ถามผมนะ <coughs> ซื้อได้นะครับราคานี้นะไม่น่าเกลียดมากนะครับแต่ทีนี้นะครับให้ดูชุดตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่ sideway ออกข้างยึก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  แล้วทำ low ใหม่อีกสักหน่อยหนึ่งนะครับนี่นะคล้ายๆตรงนี้นะ loop ตรงนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะนี่ RSI เด้งขึ้น แล้วเด้งลงนะก็เสียวๆนะก็ดูหลายๆอย่างประกอบแล้วกันเนาะรับสักไม้หนึ่งเบาๆก็ได้นะครับแล้วก็ ตีเป็น trend line แล้วกันเนาะผมว่าเอา trend line มาจับแล้วก็ ค่อยค่อยเข้าก็ไม่สายนะครับตรงนี้นะ นี่นะเดี๋ยวนะ เหมือน loop ตรงนี้เนาะเราก็ตีเป็น trend line ประมาณนี้นะครับ นี่ เราก็เข้าไม้หนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ break trend อีกทีก็เข้าอีกไม้หนึ่งนะครับ แล้วก็ run ขึ้นเนาะประมาณนี้ <coughs> ชุดตรงนี้นะครับ trend line นี่ ตีไว้ตั้งนานแล้วเนาะ ตั้งแต่ธันวาไหมเออมกราเนาะเออตรงนี้นะก็ ยังไม่เบรกนะครับ เราก็คิดว่าอาจจะเด้งมาแค่ test นะครับ ในรอบนี้นะ ประมาณ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่ามันจะออกท่านี้จริงๆไหมนะเออ ก็ลุ้นๆนะครับเพื่อน ตรงนี้นะก็ ไม่รู้เลยว่ามันจะออกท่าแบบประมาณยังไงนะนี่ดูดิ อาจจะ sideway ออกข้างแล้วก็ไหลลงอีกสักหนึ่งจังหวะหรือเปล่านะก็จะมีแนวนี่แหละนะแถวแถว70,000นะผมว่าอย่าให้หลุดแล้วกันนะครับ ถ้าหลุด70,000นี่ก็ดูไม่ค่อยจะดีนะครับ ในส่วนของ Bitcoin นะ เนี่ยตี retracement อย่างงี้เนาะ วันนี้เมาส์เป็นอะไรเนี่ย <laughs> อ่ะประมาณนี้เนาะเนี่ย72,000นะคือ โอ้แต่มันก็นะ ถ้าพูดถึงราคานี้ก็รับก็น่าสนใจนะแต่ว่าก็ผมขอต่ำกว่า 80,000แล้วกันเนาะเอาราคาสัก 79,000นะถ้าลงมานะก็เดี๋ยวซื้อนะครับ ตรงนี้นะก็ทำเป็น spike 78,200นะครับเพื่อนก็ยังลงไปไม่ถึง 77,000นะ <coughs> ตรงนั้นก็มีโอกาสนะ ผมว่าก็น่าจะออกท่าประมาณว่าเด้งขึ้นนะ รอบนี้นะครับ ก็อาจจะเด้งขึ้นไปชน EMA 9 ตรงนี้ก่อนนะครับ ไหลลงมาแรงเนาะ เด้งไปหม่ง EMA 9 นะครับ เสร็จแล้วก็ลงต่อนี่นะ ประมาณนี้ A B C หรือว่า 1 2 3 4 5 นะมั่วนะครับ แต่ว่าก็เดาๆประมาณนี้ไว้ก่อนนะ เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็ต้องดูชุดนี้นะว่ามันเด้งสู้ไปได้ขนาดไหนนะครับบางทีมันอาจจะ break trend นะ แล้วก็ร่วงกลับลงมาเนาะเราก็ค่อยมารอรับโซนล่างๆแล้วกันนะครับ ออกแนวจะประมาณนี้นะครับ หรือจริงๆนะครับก็ถ้าดูจากทุก loop นะครับ loop ที่แล้วเนาะ เราดู stochastic แล้วกันเนาะ อันนี้ก็จัดว่าสวยนะ นี่นะ เอาจากรอบที่แล้วมา stochastic นะนี่ยก low นี่นะลูดลงแล้วก็มีแท่งยิงขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ ตรงนี้นะก็พอเป็นยก low อย่างเงี้ยเนาะเราให้เข้าจังหวะตรงนี้เนี่ย คือจัดว่าแจ่มนะครับ ก็จะไม่ได้แบบ ไม่ได้ คือรอจังหวะไปเรื่อยๆนะนี่รอแบบมันยก low ให้เรียบร้อยนะครับจริงชุดนี้นะก็กึ่งๆเหมือนยก low นะนี่นะสองชุดนะครับ ประมาณนี้เนาะก็ค่อยรับนะครับโซนล่างๆนี่แหละนะครับ ก็เอาแบบคล้ายๆกันเนาะ เอามาจับนะครับตรงนี้ก็ทับมือรอไว้ก่อนก็ได้นะครับหรือถ้าอยากโจก็กดเบาๆพอนะครับแล้วก็รอจังหวะที่ Sto มันยก low อย่างเงี้ย ก็น่าจะ14 เมษายน <laughs> ผมว่าแถวสงกรานต์นั่นแหละนะน่าจะมีจังหวะนะครับให้กดซื้อนะครับสวยๆนะครับ ก็ไม่แน่นะไม่แน่ไม่นอนนะครับบางทีปรากฏว่าทำโลใหม่ยืนไม่ไหวนะลงมา 72,000 นี่ฮาเลยนะครับอ่ะก็รอลุ้นกันดูนะตรงนี้นะก็เริ่มเป็นแบบออกแนวว่า เราก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นอย่างนี้ไหมหรือมันเป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นชุดเหมือนจะยิงขึ้นนั่นแหละนะแต่ว่าความสูงก็ไม่รู้เหมือนกันนะทรงกราฟมันยังไม่มานะครับก็เล่นเป็นเหมือนเป็นขา B แล้วกันเนาะตัวนี้นะ ยังไม่รู้ว่ามันจะออกท่ายังไงนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคมาดู4ชั่วโมงนะครับ ก็เอาเป็นว่าสรุปแบบง่ายๆดีกว่าเนาะผมว่า ก็4ชั่วโมงนะ break trend นะครับเล็กน้อยนะครับเล่นเบาๆได้นะครับตรงนี้นะก็ หรือจะรอจังหวะ4ชั่วโมงยก low ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยยิงจังหวะ2ขึ้นไปก็ได้นะครับตรงนี้นะ ก็น่าสนใจอยู่นะครับเดี๋ยวไปดู1ชั่วโมงกันนะครับ1ชั่วโมงโอ้โห1ชั่วโมงนี้ตีโค้งนะครับดูดิ Sto ตีโค้งมากนะครับก็รอถ้าอยากรับนะครับรอ Sto 1ชั่วโมงนะ ลงมา oversold ก่อนนะครับเพื่อนตรงนี้นะ ไม่รู้ย่อลงมาขนาดไหนนะครับแล้วก็ ค่อยรอซื้อแล้วกันเนาะตรงนี้เนี่ยจะ short ลงมาก็ได้นะผมว่าก็มีโอกาสนะรูดกลับลงมา test ตรงนี้นะครับก็ มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับตรงนี้นะเริ่มพังลงมาแล้วเนาะก็เล่นแค่1ชั่วโมงไม่กี่ชั่วโมงนะก็เล่น short ลงมาเนี่ยก็จัดว่าแจ่มนะผมว่านี่นะมันเพิ่งปิดแท่งเนาะก็เป็นแท่งแดงแป๊ดนะครับตรงนี้นะก็น่าจะหล่นลงมานะครับประมาณหนึ่งเลย โอเค เดี๋ยว เรามาดูในของ Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum นี้ลงไปเฝ้าโซนล่างเลยนะครับเพื่อน มาดู time frame month กันก่อนนะครับอันนี้ก็เป็น cycle หลักๆเลยเนาะเดี๋ยวผมขอปิดซ่อนการวาดอ๋อไม่ได้เนาะ เริ่มเละเนาะตรงนี้เดี๋ยวขอลบก่อน มาเขียนไว้ในนี้นี่ก็เละเทะไปหมดอ่ะ ตรงนี้นะครับก็ ปิดเดือนไปแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็ย่อลงมาเนี่ยค่อนข้างลึกนะครับแล้วก็หลุด low เดิมไปแล้วเรียบร้อยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ก็มองเป็น correction เป็นชุด A B C นะครับผมว่าขึ้น loop ถัดไปนะ Ethereum น่าจะขึ้นจวดๆนะครับเพื่อนน่าจะเป็น altcoin party ในอีกไม่ช้า แต่ว่าตรงนี้นะต้องรอให้ เอาแบบ ต้องรอให้ แท่ง แท่งมีนาหรือแท่งเมษาเนี่ยเป็นเขียวก่อนนะผมว่าผมจะค่อยทยอย ซื้อใหม่นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ ลุ้นๆนะ มันมีโอกาสแหละนะ แต่ว่าเสียวที่เสียวเนี่ยก็คือกลัวมันมา test ตัว super trend ตรงนี้ก่อนนะครับ คือเหมือนแหย่แทงไส้ปื้ดลงมาตรงนี้นะ1,700อะไรแถวนี้ก็น่ากลัวนะ เพราะว่าตอนนี้ผมทับมือรอไว้ก่อนนะ มันเป็นเทรนรูดลงนะ ก็เดี๋ยวรอดูจังหวะอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าพอเป็นแท่งสีม่วงนะเส้นสีม่วงเนี่ยในทุก loop นะ ก็ ถ้าเกิดปิด เดือนมีนาแล้วเนี่ย ผมก็จะรับของนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นจังหวะที่ เส้นสีม่วงเนี่ยมันปิดแล้วกันนะ พอมาดูแท่ง week นะ ก็เหลืออีกประมาณ2 week นะครับ อยู่ประมาณ กลางเดือนมีนานะครับ ซึ่งตรงนี้นะบางทีมันอาจจะทุบจบแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็รอจังหวะเด้งขึ้นนะครับ ช่วงตรงนี้นะก็เดี๋ยว รอให้มันถึงเส้นตรงนี้จริงๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยพิจารณารับของกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็ ถ้ามองในตัว MACD นะมัน cross ลงล่างอยู่นะครับเพื่อนก็เสียวๆนะ คือตรงนี้เนี่ยมัน cross ล่างเนาะ มันก็มองได้2แบบนะมันก็คล้ายๆ cross ตรงนี้หรือเปล่านะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นๆกันดูนะว่ามันจะเด้งเป็นแบบท่าเดิมๆไหมนะครับถ้าเด้งแบบท่าเดิมๆเนาะก็ตรงนี้นะครับมันต้อง break trend ตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งมันตีเป็น trend line ไปได้ค่อนข้างสวยนะผมว่าเนี่ย ถ้ามันจะขึ้นจวดๆจริงๆนะครับก็ตรงเนี้ย เดี๋ยวนะตีเป็น horizontal line นะ เป็นแนวนอนแล้วเนาะตรงนี้แล้วกันเนาะ นี่เลย เมษานะ21เมษาเป็นต้นไปนะก็ปิดเดือนเมษาเนี่ยผมว่าผมจะค่อยโจนะครับ timing นะจะใกล้เคียงนั้นเลยนะครับก็คงอัด พอร์ตนิดนึงนะหรือถ้ามัน cross ขึ้นก่อนนะก็ซื้อสักหนึ่งทีนะครับแล้วย่อก็ค่อยซื้ออีกทีหนึ่งนะครับออกแนวจะประมาณนี้เนาะชุดตรงนี้เนี่ยก็ลุ้นๆนะครับเพื่อนๆลุ้นให้มันจวดนะ <laughs> แต่ทีนี้มันยังไม่ได้เบรกนะก็เดี๋ยวผมรอก่อนนะครับตรงนี้นะก็ มันยังไม่ขึ้นแบบชูชันนะก็เป็น question อยู่ว่าเฮ้ยมันจบแล้วหรอวะนะแต่ว่าตรงเนี้ยมองถ้าของ Ethereum นะมองโดยส่วนตัวเนี่ยก็คิดว่าเป็น A B แล้วตรงเนี้ยน่าจะขึ้น C แบบจวดๆนะครับ ไปจบอีกทีก็นี่แหละกันยานะก็คงต้องหนีนะช่วง กันยา สิงหาอะไรแถวๆนี้แหละนะ <laughs> ผมว่าผมก็จะถ้าซื้อชุดนี้มานะก็คงจะขายในชุดตรงนั้นนะครับออกแนวจะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวไปย่อยดูใน Time Frame Day แล้วกันเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดู Perpetual ดีกว่านะ Time Frame Day เนี่ยเมื่อวานนะครับก็แท่งเทียนเนี่ยปิดไปเป็นแบบ Hammer นะแต่ Hammer แดงนะครับ ก็เช้านี้นะครับก็รูดลงต่อนะครับแต่ว่าผมว่านะตรงนี้นะ ลงมาแค่ Test เบาๆนะครับ แล้วเดี๋ยวน่าจะเด้งขึ้นไปชนตัว EMA 9 นะครับนี่นะน่าจะวิ่งไป 2,400 นะครับ ก็คงโจนะ มุมผมก็คงโจอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวนะเพื่อนเพื่อนลองสังเกตดูนะ ทุกครั้งนะที่มันแทง spike แล้วกันเนาะนี่นะ ฟาบลงมาตรงเนี้ยนี่อีแท่งเนี้ย นะ ผมเห็น แบบนี้ตลอดเลยนะ พอมันหดขึ้นกลับไปเนาะ แล้วมันก็จะกลับมา test ที่เดิมนะ ซึ่ง test รอบนี้ มันหลุดนะ หลุด low ไปด้วยนะครับเพื่อนเดี๋ยวไปดูกราฟแบบ spot ดิมันหลุดหรือเปล่า เออ หลุดเหมือนกันนะครับ ก็ออกแนวว่าเนี่ยมันมา test low เดิมทำ low ใหม่นะครับ ทีนี้นะครับ ถ้ามองในภาพ day เนี่ย ส่วนตัวของผมเองเนี่ยก็ ตรงเนี้ยก็พอรับได้นะ ถ้าในมุมผมนะครับ ก็ถ้าคิดว่ามันจะคล้ายๆชุดตรงนี้นะครับเนี่ยนะ แทงไส้เด้งแทงไส้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็พอจะรับได้แต่ว่านะครับ เราก็ไม่รู้นะว่ามันสุดแล้วไหมนะครับ ตรงนี้นะมันอาจจะลงต่อหรือเปล่านะตรงนี้นะมันจะมีเป้า 1,700 อ่ะที่มันลงไปไม่ถึงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ ผมยังมโนนะว่าเอ้ยมันมีโอกาสที่มันจะลงไปแถวๆตรงนี้ได้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะครับ แต่ตรงนี้นะมันทำ low ไปแล้วนะครับ ก็ ถามว่าจบแล้วไหมได้ไหมก็พอได้นะผมว่านะครับ แล้วก็ตรงนี้ถ้ามันจบแล้วนะ มันก็จะ เด้งดึงนะ เด้ง ย่อเด้งย่ออะไรประมาณนี้แหละนะก็ ผมว่า gap เนี่ยน่าจะอยู่แถวแถวนี่แหละ ถ้าจะรับนะก็หลังสงกรานต์นะครับ ก็มีโอกาสนะครับ ตรงนี้นะก็รับแล้วก็มันจะค่อยๆขึ้นไปเลยนะครับ ก็จวดขึ้นไปได้อยู่นะโอ้จะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็มุมมองแบบเก่าๆนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับก็มาตีเป็น trend line นะครับ ในชุดตรงนี้เนี่ยก็พอจะมี trend line ที่ตีได้ใน day นะครับตีอย่างนี้เลยไปยังนะครับ ทีนี้นะ ผมว่ารอบนี้นะ น่าจะเด้งนะไป test trend line break หน่อยๆ แล้วย่อ ทีนี้จังหวะตอนที่มันไป test หรือเบรกแล้ว นะก็เป็นสัญญาณซื้อนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่ซื้อนะ ผมก็จะรอให้มันลงมากับอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็รอให้มันเป็น loop sto พอจะยืนไหวนะครับ แล้วก็เราค่อยเล่นยิงขึ้นไปนะครับ ก็รับในโซนต่ำๆนะครับ ชุดตรงนี้นะครับนี่นะลองลอก ชุดขึ้นก่อนหน้ามาแล้วกันเนาะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นปัจจุบันตอนนี้อาจจะเป็นชุดขึ้นชุดนี้อยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะต้องมีเด้ง A B C อย่างเงี้ยเนาะ ถ้าตรงนี้นะย่อลงมาแล้วยืนไหวนะครับ เนี่ยนะ ก็คือเป็น loop ตรงนี้นะครับ ก็น่าโจนะครับ พอมีสัญญาณซื้อเนี่ยเราก็จะได้ถ้าอย่าง loop ที่แล้วเนาะ2,400ได้ของมานะครับ มันก็ยึกยือยึกยือย่อลงมา test ประมาณนี้เนาะ ซึ่งตรงนี้นะก็คล้ายๆกันเนาะ เราก็เอาแนวเดิมนี่แหละนะมาใช้นะครับ รอขึ้นไป overbought นะครับ แล้วก็รอลงมา oversold นะครับ ก็จัดไปนะครับเพื่อนๆชุดตรงนี้นะครับ ถ้าอยากจะเล่นในโซนสั้นๆเนาะ ว่าแบบเล่นยิงขึ้นไปเนาะก็รอสัญญาณ stochastic นะครับ cross up ขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะ ซึ่งถ้าเกิด พรุ่งนี้นะปิดเป็นแท่งเขียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวปุ๊บนะครับพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ เปลี่ยนแท่งเขียวเมื่อไหร่นะก็ น่าสนใจนะยิงขึ้นไปสักหนึ่ง loop ก่อนนะครับ อาจจะไปขายแถว EMA 21 ตรงนี้นะครับ แล้วก็รอมันหักหัวลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ หรือก็ ผมว่ามันไม่น่าจะขึ้นไปถึง 2,800 นะ น่าจะเด้งมาแถวแถว EMA 21 นี่แหละนะครับ มีความเป็นไปได้สูงนะครับ แต่ว่าก็รอก่อนนะ ผมว่ารอพรุ่งนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็ยัง แหมอยู่ด้านล่างอยู่นะครับ ก็มีโอกาสลูดลงอีกสักหนึ่งจังหวะได้อยู่นะครับ อาจจะฟึดลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยเด้งนะ ก็ เล่นแนวประมาณนี้นะ พอเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวไปย่อยดู4ชั่วโมงกันนะครับ4ชั่วโมงนะครับ ก็นี่นะ มันก็จะมีแนว trend line ตัวนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเล่นใน4ชั่วโมงนะ ผมว่าก็รอให้4ชั่วโมงเนี่ย มันลงมา โอ้มันคงไม่ลงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะก็อาจจะเล่นเป็น loop แบบยก low แล้วก็อย่างนี้ไหมนะแต่ว่า4ชั่วโมงนะบางทีมันเลื้อยนะมันเลื้อยขึ้นไปเลยนะครับ ตรงนี้นะก็เดี๋ยว ถ้าจะรับนะก็รับเลยแล้วก็ stop loss ไว้ตรงนี้นะครับ ก็ดูแล้ว gap ไม่ได้ไกลมากนะครับเพื่อน เนี่ยนะ stop loss แค่ 7% นะครับ หวังไปกินเนาะหวังไปตีกินสัก 2,600 นะ 16% นะก็เป็นไปได้อยู่นะครับ ตรงนี้นะก็หรือไปถึงตรงนู้นนะก็ short กลับลงมาก็ได้นะครับเพื่อน เดี๋ยวลองตี retracement ดูนิดหนึ่งนะ สมมุติว่าชุดตรงนี้ลงจบแล้วนะครับ ก็แนวเด้งนะ เด้งไป 2,560 เนี่ยมีความเป็นไปได้สูงนะครับ เนี่ยเราก็เล่นยิงขึ้นไปตรงนี้นะครับ แล้วก็รอฟอร์มตัวตรงนี้นะ รอหลุดเทรน รอมันหลุด trend line แล้วเราก็ค่อย sell กลับลงมาก็ได้นะครับ เพราะผมเชื่อว่ายังไงมันก็น่าจะลงมา test แถวๆตรงนี้แหละนะประมาณนี้นะครับ ออกแนวประมาณนี้เนาะก็4 โมงผมว่าก็ ลุ้นๆนะอยู่ในจังหวะลุ้นนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันก็กึ่งกึ่ง break trend นะเพื่อนๆนี่นะ แนวประมาณนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะก็จะเข้าโจสักไม้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวมาดู 1 ชั่วโมงกันนะครับ 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ คล้ายๆบิตคอยนะครับ คือตรงนี้นะก็รอสัญญาณ 1 ชั่วโมง ยก low นะ ยก low ตรงนี้นะไม่รู้มันจะย่อลงมาขนาดไหนนะครับ พอย่อลงมาเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยรับนะครับ รับของเสร็จยิงขึ้นไปเนาะก็ออกแนวว่าเป็น A B C ประมาณนี้เนาะแล้วก็ไปขายที่ C เนี่ย เมื่อกี้ดูใน 4 ชั่วโมงนะก็ประมาณสัก 2,400 2,500 อะไรแถวๆนี้นะก็พอเป็นไปได้นะครับเพื่อนก็รอจังหวะนิดนึงนะถ้า Sto ลงมา oversold ผมว่าก็น่าโจอยู่เหมือนกันนะตรงนี้นะมันดูเด้งแรงขึ้นไปแล้วนะแล้วก็รอจังหวะที่ลงมา oversold วาง stop loss ไว้ที่เดิมนะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็กิน gap ประมาณตรงนี้ไปนะครับ ประมาณนี้เนาะก็เล่นสั้นๆไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าใครเล่นระยะยาวเนาะไปดูใน time frame week time frame day แล้วกันเนาะที่ผมพูดไปนะครับ ก็ออกแนวว่ามารับแถวๆโซนด้านล่างนี่แหละนะก็น่าสนใจอยู่นะครับ 2,000 นะก็ถือว่าไม่ได้สูงมากแล้วนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับ โอเคเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าเมื่อวานนะรูดลงมาค่อนข้างแรงนะครับ ตอนค่ำๆเนาะแรงนิดนึงนะแล้วก็ บิตคอยนะอยู่ที่ประมาณ 70,000 78,000ประมาณนี้เนาะผมยังมองว่ามีโอกาสลงต่อได้ไปถึง 77,000 ซึ่งตรงนี้นะมันกำลังเลือกทางนะว่ามันจะเด้งขึ้นก่อน แล้วก็ลงมาทำ low ใหม่ไหมนะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าจะรับของนะผมแนะนำว่ารับของต่ำกว่า 80,000 ผมว่ากำลังดีนะครับ ทีนี้มันจะมีจุด เรียกว่า จุดน่ากลัวแล้วกันเนาะถ้ามันหลุด 70,000อ่ะผมว่าดูไม่ค่อยดี แต่จริงๆประมาณ 73,000เนี่ยก็เริ่มแย่แล้วนะครับเพื่อนก็เป็นว่าถ้าใครจะรับของนะมารับต่ำกว่า 80,000เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นโอกาสนะครับโอเค ส่วนของ Ethereum นะก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ถ้าจะเล่นระยะยาวนะมารับแถวประมาณสัก 2,000 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง iPitch Studio ช่องนี้ แล้วก็ช่องในเครือนะครับ ทั้ง Everyday Trade แล้วก็ PT Computer ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ